สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปเซคือเก่า หาหมอตามนัด ไปกับอีแม่คือเก่าสองคน นั่งรถเที่ยวพี่น้อง นั่งรถสองแถว ก็ข้ามสะพานไม้ไผ่เรา บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สวยแหละพี่น้อง <coughs> เจ็ดโมงครึ่งแล้วรถยังบ่ทันมา รถมาสวยมื้อนี้ อยู่หั้นก็เป็นสวนหมากแตง เอ๊ย สวนหมากข้าวโพด สวนหมากถั่ว เขาปลูกไว้แคมเซ น้ำเซ แม่น้ำเซโดน ขัวก็ดังดังพี่น้อง มันสิ มันดังออดแอดออดแอดอยู่ เป็นตาเพ ฟังเบิ่งเนาะว่าหมอสิว่าจั่งใดมื้อนี้ บ่มีไม้ใหญ่ ขึ้นรถแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่
หน้าใหญ่นะผู้เดียว
แต่งตัวมา
กันเด้อ
นี่ รถ
เนาะยังบ่ได้เอาผ้าปิดปาก
เอา
หมอตุกก็คืออย่างคน
ตัวเก่าข้อยนะ
ไปแน่ก็พาพวกเฮียนเนาะ เอา
มากับอีแม่ ประมาณสามกิโลพี่น้องออกไป ไปก็ฮอดถนนใหญ่
ขี่รถจักรไปเฮาเมื่อยเฮา
อยากมีรถเก๋งวีโก้เด้ เนาะ ชาติใดสิได้มีคือเขา
ขั้นสูงเธอ ไปเจ็บมันค่ะ
สามกิโลก็ฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ปากเซ แม่ขี้ดินขี้ดิน ถ้าห้วยโลดปุ๊บนี่ขี้ดินมันสิไหลเข้ามาสู่ มาใส่เราเลย เพิ่นก็ดำนาเด้อพี่น้อง ยามนาแซง
เขาเบื่อหลายเนาะเนาะ
ไป ไปเจอกันอยู่ปากเซเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง
เอามันจะทีก็ได้แค่นี้ เบิร์ด
นี่ก็นี่ก็ลงนี่เบิดบ่
ได้เบิร์ดเบิร์ดยังมา
โอ้เบิดเลย ลงนี่เบิด ไปพาอีหน่อยไปกวดไปหาหมอ
เนี่ยยายเราถือวันนี้มา ความเราเก่ง
เออ นี่แล้วก็สิไปเลาะขายพ่อไอ้เนาะคนบ้านคนสะอาดอะ
ว่า บ้านคนสะอาด
ไปไป
โอ้ เราแบก
เอานะ
อ้าวเป็นจะไรล่ะบัด
บอลกูฆ่าอยู่
โอ้ แบกไปเบิดนี่
เอาเบิ่งแน่ติหนักบ่หนักแล้วแบกเซ้ยแม่นเฒ่า
ป้า
โอ้ เจ้าอัน เออ
เจ้าอันเอามันตำหัวเจ้า
ไปไปเลาะขายเอาตำรวจ
ไปบ้านว่ามึงกะ
ไป ป้า ความเราเก่ง เอามานั่งขาย น่ะ
อืมจ่อยแน่ซื้อจ่อยแล้วเนี่ย
อันนี้ เราก็ขายได้ มาขายอันเท่าไหร่เศร้าหา
อันสิบหาแล้วซื้ออันหาพันอันเฒ่ามาขายอันสิบ
มาขายครึ่งต่อครึ่ง ค่ารถคันนั้นคันนี้ก็หักออก
ค่ารถ เออแล้วก็ อันใดอันสิบหาแล้วก็ได้กำไร
ได้กำไรหลายเติบเนาะ
สองแสน
ต้องแสน หอดท้องหมอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปตรวจโควิด แล้วเข้าไปทางใน อื้อหือห้องหมอ ห้องหมอ อ๋อ จะกกอิหยังแล้วใครสิจัก ย่างไปเข้าไปหาห้องตรวจ ออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
หิวข้าวรอรถ
แม่บ่ทันกินข้าวซ้ำรอรถเนาะ
รถบ่ทันมา
แล้วก็
เออรถย้านเมื่อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพวกก็ออกมาแหละ
ลัด ลัดคิวหมอเพิ่นว่าเพิ่นลัดคิวให้เนาะ
ลัดคิวหมออีก
เพิ่นจั่งจั่งได้ออกมาไวนี่แหละ
ได้มาไว
ก็เลย สิทันรถอยู่บ่
นี่ก็ทันอยู่ดอกคันบ่กินหยังคันบ่ซื้อหยัง
ซื้อแล้ว นั่งอยู่นี่ก่อนแหละ อันเมื่อรถมันโค้งเนาะ หมอเพิ่นก็ว่า นัดมาใหม่อีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง นัดมาวันที่ยี่สิบเจ็ด
ที่เก้าเจ็ด
ยี่สิบ อืม วันที่ยี่สิบเจ็ดก็คันแม่นมาก็เตรียมตัวมาผ่าเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่า ผลอันน่ะ ผลเอโกตอนสี่เดือนน่ะ มันชัวร์กว่าโตเอโกบังมาบังหันนะ เห็นบ่ล่ะเอา เอาของข้อยไปเบิ่ง
ที่เก่าต้องหนึ่งกับเป็นสาวกับแปดชิปเลยดิ
เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ว่ามันบ่อันนี้เนาะ เพลงเพลง เพิ่นก็ว่ามัน มันบ่ทันกายเวลาคลอดหั้นนะ ยัง เออ มันพอดีเพราะว่าผลเอโกโตสี่เดือนน่ะนัดวันที่ยี่สิบแต่ว่ามันบ่ทันกายปานใด
เดี๋ยวเลยเนาะ
ก็เลย ก็ไปกายแล้วติ บ่ทันได้กายก็เลย มาวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ต้องต้องมาผ่าเนาะพี่น้องเตรียมตัวมาผ่าเลย เพราะว่าลูกกลับหัวเอียงเอียงหั้นนะจะได้ก็ต้องได้ผ่าคือเก่าเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดมาก็เข้าห้องคลอดเลยพี่น้อง ให้พาอีแม่ไป กินข้าวก่อนซื้อน้ำซื้อน้ำปั่นไปกิน ร้อน เออไปกินเพอหาข้าวกิน บ่ได้บอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ่าไป
นี่นั่งข้างหน้า หลังจากกินเพอ แล้วเนาะก็เลยออกมาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เออไป
กินเพอคือเก่าพี่น้อง ไปเซยามใดก็บ่พลาดกินเพอ
ไปกลับไปกลับ
แล้วก็ ขึ้นรถมาเลยเนาะ
นั่นแหละ
รถเที่ยว แม่ก็โทรศัพท์ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ได้ยักไง อืมได้ แต่สิเฮ็ดเรือดีแต่ว่าสองลำเรียงกันแล้วก็เฮ็ดมันเป็นแพแต่มันก็คู่
บ่ได้ได้อิหยังเนาะพี่น้องบ่ได้ซื้อหยังมาหาหมออย่างเดียว แล้วก็บ่มีเงินแหน่เนาะพี่น้อง
ฮะ
ก็เมื่อ
อ่าหอนถ่ายคลิปอยู่
อิหยัง
เออถ่ายคลิป เอ้ย
เดี๋ยวเอาของให้น้ำคิงพี่น้อง ขนม อี
เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ตามแรงมา
จะอี
จะอยากได้บ่ลูก
หอมแก้มนะ
ฮะ เงียบแน่เงียบแน่ขอบใจ
ถูกใจสิ
ถูจ้าแน่ถูจ้านะ
แน่
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
ถูจ้า โอ้ยโอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายงง
เออ
หมา ซื้ออยู่ มาหอดเถื่อนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า บ่ได้ถ่ายให้พี่น้อง เบิ่ง อืมมาเบิ่งสวน อีแม่ปงผักพี่น้อง เหี่ยวเบิด เราบ่ได้ เราบ่ได้ปกมันเลยนี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นดอกผักอันนี้ ผักหอมป่น ผักก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิรดผักเนาะค่ำแล้ว ก็ สิรดผักต่อเฮ็ดแลงเฮ็ดงานต่อแล้วพี่น้อง ไก่มันก็มาเคลียร์ได้พี่น้อง อ้าย ก็เป็นเมื่อยๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อยพี่น้อง แบบมันก็แบบว่า สิเมื่อยแรงก็บ่เมื่อยแรงนะ แต่เป็นแบบหนักขาหนักแข้งหนักโตหนักตนจั่งซี้นะ เป็นแบบจักจั่งใดนะหน่อยหนึ่ง บ่แม่นบักแตงอีแม่ตายบ่นะ เออ แม่นอีหลี โอ้ คักขนาดอีแม่ปลูกได้กินคัก พี่น้องเอ้ย พู้นเพิ่นเอาฝุ่นอันนี้มาใส่เฮ้ย มันบาดตาย เฮ็ดติ อืม ตายเบิดใบเหลืองใบหมาดเข้า พู้น นี่ บ่ได้กินอีก โอ้ คัก คักขนาด ใส่ฝุ่นไปเลยอีแม่น่ะ ใส่ไปเลย ใส่มั่วใส่ตั๋ว ตายเบิดเฮ้ยบัดนี้ บ่แม่นแนวมันก็ไปใส่เฮ้ย บ่ได้กินอีกแล้วพี่น้องหมากแตง ก็สิบ่ได้กินหรอก หมากถั่วเราก็เริ่มงาม อืม เห็นบ่ ผักสวนครัวเราเนาะพี่น้อง ก็สรุปไปหาหมอก็คือ เพิ่นก็นัดไปผ่าเนาะพี่น้อง นัดไปคลอดหั้นแหละ มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ก็เตรียมตัวไปคลอด ไปผ่า ถ้าบ่เจ็บก็ต้องไปเนาะพี่น้อง ถ้ามีอาการเจ็บก่อนหน้านั้น ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไปเนาะ ไปก็ ต้องเตรียมตัวผ่านั่นแหละเนาะพี่น้อง มัน มันก็ฮอดกำหนดแล้วนะ แต่ว่า เพราะว่าหมอ หมออยู่ฝั่งลาวนะ นัดวันที่ยี่สิบเนาะ นี่ก็เลยมาสองมื้อเนาะ สองมื้อแล้วก็ รออีกห้ามื้อก็เป็นเจ็ดมื้อเนาะพี่น้อง เจ็ดมื้อ ก็ไปหาหมอเนาะ นั่นแหละ แม่น เราก็ไปหาหมอ หมอเพิ่นก็ว่าถ้าไปแล้วก็ ไปห้องผ่าคลอดเลยเนาะ เอ้ย ไปห้องคลอดเลยนะ ให้เพิ่นตรวจ ตรวจการคลอดนั่นแหละเนาะพี่น้อง ว่า เป็นแนวใดข้อยก็บ่เคยเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวฮอดมื้อนะก็สิมาเล่าให้พี่น้องฟัง เป็นรายละเอียดเนาะว่าการผ่าคลอดฝั่งลาวนั้นเป็นแนวใดเนาะ แบบว่าสิมาบอกพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะ ไปหาหมอมื้อนี้ก็บอกเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้องว่าเราสิมาไวจั่งซี้นะ เราก็เพิ่นก็ลัดคิวลัดหยังให้ เพิ่นก็เราก็ก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นลัดคิวให้ก็ได้มาไวเนาะ ก็ได้ออกมาไวว่าซั้นซะ ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆที่มาเบิ่งจนจบคลิป ฝากพ่อแม่พี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาติดตาม มาเบิ่งจนจบคลิป แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ กดไลก์คอมเมนต์มาหลายๆ บ๊ายบาย